สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาเลย
แนะนำตัวแบบ S to the N
เอ้า
สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับทุกคน พวกเรา S2N
S to the N สกายนานิ
Yeah
ศิลปินดูโอหน้าใหม่จากศิลปิน
right here
GMMTV ครับ
yeah
นี่ เพลงใหม่นะครับยังไม่มี <laughs> ก็เหมือนเดิมครับ
แต่เพลงเก่า ครับผม
อ่ะวันนี้นะคะ S to the N มางานอะไรคะ
ครับพวกเรามางานรสดีมาย
รุ่นดีใหม่
ครับสูตรใหม่
ครับ
ลดเกลือลง
15% ครับผม
โอเควันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
วันนี้
วันนี้มีอะไรนะครับ
กิจกรรมวันนี้ครับก็สนุกครับก็มาร้องเพลงแล้วก็เล่นเกมกัน
ใช่ เล่นเกมนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่ครับแล้วก็พูดคุยกับแฟนคลับครับ
ก็ ใช่แล้วก็บอกถึงความสูตรใหม่ของรสดีว่าเขามีอะไรลดลงบ้างแล้วก็ว่าความอร่อยก็ยังเหมือนเดิมครับผม
ใช่ ครับผม
มีอะไรลดลงบ้าง
นี่คือลดเกลือลง
เกลือ
15% แต่คือบางคนก็อาจจะคิดว่าแบบ ถ้าใส่ไปแล้วอาจจะเปลี่ยนจะจืดไหมอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็คือจะอร่อยเท่าเดิมแล้วก็หอมเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับแต่
รสชาติมันจะ อ่า ใช่ กลมกล่อมลงตัว
ใช่นุ่มนวลนุ่มนวลครับผม
อืม
แล้วสกายนานิกลมกล่อมลงตัวนุ่มนวลรสดียังไงบ้าง
ครบทุกรสครับ
พวกเราค่อนข้างจะจัดจ้าน
มีหมดเลยบางวันเปรี้ยวบางวันหวานบางวันหอมอร่อยครับ
ส่วนใหญ่จะ
จ้ะ
เปรี้ยว <laughs> โอ้โยนมาอย่างนี้ครับ
มีแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะแยะมากเลย
ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
เยอะมากเยอะมาก
ร้อนไหมครับ
ร้อนมาก
เห็นเช็ดเหงื่อแล้วตอนนี้ทุกคน ครับก็ดีใจครับทุกคนก็แบบมา
ให้กำลังใจครับ
รอเราใช่หลายชั่วโมงเลย
ใช่ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบยอม ตากแดดตากร้อนอะไรเงี้ยมารอเพื่อเจอพวกเราอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆนะครับแบบ
ใช่
ก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนครับ
ครับ เหมือนช่วงนี้สภาพอากาศก็แบบไม่ค่อยเป็นใจนะบางวันก็
ใช่
ร้อนฝนตกแล้วช่วงนี้อีเวนต์กลางแจ้งเยอะมาก
ฝนตก ใช่
ครับต้องขอบคุณที่วันนี้มีหลังคา
อยากให้ทุก ใช่ก็ข้างนอกก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองดีๆครับแบบกลับบ้านไปพักผ่อนกินยาอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพยังไงบ้างคะ
พักผ่อน <laughs> บอกยังไงดีอะ
นอน <laughs> นอนเยอะ
ครับพักผ่อนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ๆครับอันนี้ถามแบบจริงจังใช่ไหมฮะ
จริงจังที่เนี่ยอากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็น
ก็กินยากินวิตามินกินน้ำเยอะๆนอนให้พอ คิดในแง่บวก
ใช่ใช่
ครับ
แม่บอกยังไงสำหรับ
ก็บวกหมดเลยพร้อมบวก
พร้อมบวก
ไม่ใช่
อ่ะโอเคอ่ะงั้นฝากงานหน่อยค่ะ
ครับก็ฝากงานรสดีมายด้วยนะครับจัดที่ไหนครับคุณสกาย
ครับที่สยามนะครับสยามสแควร์ครับผมแล้วก็ ในงานก็จะมีโซนต่างๆให้เล่นเยอะมาก
ใช่ มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะเลยครับมีโซน DIY ด้วยก็ถ้า
ครับ มี playground
ใช่ใครว่างก็แบบลองมาดูได้นะใครที่แบบเป็นแฟนๆรสดีอยู่แล้วหรือว่าแบบอยากซื้อไปให้คุณแม่ได้ทำอีกอะไรครับก็ลองกลับมาแล้วแบบพาคุณแม่มาก็ได้มาได้มาแบบลองสูตรใหม่ครับ
อ่ะมาพูดถึงเรื่องราวของพวกเราบ้าง
เรื่องราว
ครับ
ไม่ได้ไปไหนมาเลยครับ
ไปเที่ยวไหนกันไปเที่ยวไหนกันมา
ไม่ได้ไปเที่ยวเลยครับ
อ่ะเล่าหน่อยเล่าหน่อยเล่าหน่อยแฟนๆอยากรู้
เล่าหน่อยเล่าหน่อยเลย
เรื่องไหนครับ
ไปเจอน้องเอวามาหรือเปล่า
อ๋อน้องเอวา
เอางี้ก่อนเอางี้ก่อนเริ่มต้นทริปนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
อันนี้ต้องให้นานี้เล่าละเริ่มต้นทริป
นานิเล่ามา
ผมเล่าเดี๋ยวมันก็เผลอหลุดหมดอีกอะ
เอาลองดูก่อนนะเดี๋ยวช่วย
คือ ก็คือเราก็อยากมีโอกาสกลับเชียงใหม่แบบว่าได้มีโอกาสกลับไปไหว้พระอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
จากที่ของปีที่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า
เสริมสิริมงคล
เราไม่ตั้งแต่เราไปมาครั้งนั้นเราก็ไม่มีโอกาสได้กลับไปไหว้เลยอะไรเงี้ยครับเราก็เลยแบบยังมีโอกาสได้กลับไปแบบไหว้แบบองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เราแบบเหมือนเรากลับมาเยี่ยมเขากลับมาไหว้มาอะไรเงี้ยเหมือนเราก็เหมือน feel เหมือนฝากตัวเป็นลูกศิษย์เป็นลูกหลานอะไรเขาครับถ้าพูดในเชิงแบบสายมูหน่อยเราก็เหมือนแบบกลับมาเยี่ยมกลับมาไหว้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เลยแบบไหนๆเคยไปกับสกายแล้วก็ชวนกันไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า feel แบบกลับมาเคารพท่านบอกว่าแบบเออไม่ได้ลืมท่านนะ
ใช่ใช่ ใช่แบบไม่ลืมท่านนะเราแบบกลับมาแบบว่าแบบเพื่อความสบายใจของเราสองคนด้วยแล้วก็ถือเป็นโอกาสที่เราได้พักผ่อนจากการทำงานแล้วแบบได้เสพบรรยากาศเชียงใหม่ได้แบบกินของอร่อยหรือว่าแบบพักผ่อนในแบบของเราอะไรครับ
อย่างนี้
ได้ไปเติมด้ายแดงด้วย
เติมมากี่เส้นเติมมากี่เส้น
ชิมมิ้นล่ะ
จริงๆเป็นความลับครับใช่
เออ
จริงๆเป็นความลับแต่ก็ อย่างที่ทุกคนเห็นแล้วกันครับผม
ครับ private but not secret
เออ
แต่คุณสกายบอกว่าเชื่อในวิทยาศาสตร์แต่ว่ารอบนี้ก็คือ
ใช่
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นวิทยาศาสตร์นะครับ
เอาวิทยาศาสตร์
เป็นในแง่ของความเชื่อมั่นเรียกความเชื่อมั่นให้กับ สภาพจิตใจของเราครับ เพราะว่าถ้าเรามีเขาอยู่เราก็จะ สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่อาจจะเป็นเรื่องของจิตวิทยาผสมด้วยบอกยังยืนยันคำเดิมว่าวิทยาศาสตร์มีจริงครับ
ครับ
ใช่ไหมอันนี้
เอาแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันใช่อย่างสกายเขาก็มีความเชื่อแบบของเขาอะไรเงี้ยเราก็มีความเชื่อของเราใช่แต่ก็ไม่ได้แบบว่ามีปัญหากันครับ
แต่ก็ happy ดีใช่ไหมคะ
happy ครับ happy ทุกอย่างโอเคเลยครับทุกอย่างโอเค
ก็จะไปทริปไหว้พระด้ายแดงแล้วมีไปทริปสวนสัตว์ด้วย
ครับ
มันยังไงมันยังไงสนุกไหมคะ
เจอน้องเอวา
ก็ดีนะคือเราไปเหมือนแบบว่าไม่ใช่ช่วง prime time อ่ะมันจะแบบว่าคนน้อยมากแทบจะไม่เจอคนเลยแล้วก็ได้ดูน้องๆแบบว่า
คนน้อย คือเหมือน
สบายแบบไม่ต้องไปต่อคิวแย่งกับใครเลย
ใช่เหมือนทั้งสวนสัตว์ตอนนั้นมีแค่ผมกับสกายไปเที่ยวอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ใช่
ไพรเวทเบอร์นั้น
ครับ
ใช่แบบเดินกันเดินทั่วสวนสัตว์กันสองคนอ่ะแบบครบแบบดูได้ครบเลย
เหมือนจ่าย 100,000แล้วปิดสวนสัตว์อ่ะแต่จริงๆแล้วจ่ายแค่ 50
จริงครับ จริงจริงจริง
ไม่เอารถด้วยเดินใช้เท้าเดินเอา
ใช่
เดินเลยเหรอ
เดิน
เดินเลยครับเดินเลย
แล้วชอบตัวไหนน้องคนไหนแบบมากที่สุด
จริงๆชอบหลายตัวมีโอกาสได้เห็นน้องฮิปโปแคะด้วย
ใช่
อ้าว
คือเหมือนพวกเราคุยกันใช่ไหมว่าอยากไปดูน้องหมูเด้งตั้งนานแล้วแต่ไม่มีโอกาสสักที
ใช่ใช่ครับ แต่ว่าได้มีโอกาสมาดูน้องเอวาอะไรครับก็ดีใจครับดีใจเพราะว่าตัวจริงน้องคือหน้าแป๋ว
หน้าแป๋วมาก
หน้าแป๋วแต่ก็
แต่น้อง
แอบดู
ใช่คือแบบตอนแรกนึกว่าน้องจะแบ๊ว
<laughs> ผมตกใจ
เข้าไปถ่ายรูปปุ๊บโอ้โหน้อง
สวบเหรอ
ตกใจเลย
ใช่ แล้วแบบจะสวบอะแบบผมกำลังเข้าไปถ่ายแล้วนะนี่เป็นคนถ่ายผมมันไม่เห็นรู้แค่ว่าแบบมีรังสีอำมหิต
อ่า
แล้วผมยังเฮ้ยผมสะดุ้งเงี้ยผมตกใจใช่ครับแต่ก็ที่เหลือก็น่ารักน้องก็แบบ
อยู่ข้างหลัง ใช่ เออคือ ใช่
เหมือนเอาจริงๆเหมือนน้องต้อนรับแขกนะครับเพราะว่าน้
อ่า say hello คือเขา
องมาอยู่แบบอยู่หน้ากระจกเลยใช่
อาจจะแบบไม่ได้กัดทำร้ายอะอาจจะแบบว่า hello
อยากเล่นด้วยอะไรเงี้ย
แต่ก็เกือบเป็นซาชิมิ
เอาทีนี้สกาย
ยังไงยังไง
ใช่
ยังไง
ก็เกือบโดนน้องกินสดสดอ่ะ
น้องแค่อยากแย่ใช่อยากเล่น
ใช่
มีความน่ารักของสัตว์ยังไงบ้างตัวอื่น
ด้วยเฉย โอ้ยน่ารักเยอะเลยครับมันก็จะมีความตลกในแบบของเขาเหมือนเราเจอสิงโตเจอเสือหรือว่าอะไรที่แบบเอาง่ายๆเหมือนน้องเขาแบบช่วงไม่รู้เป็นช่วงจำศีลของพวกน้องเขาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่คือทุกตัวหลับอ่ะ
อ๋อน้องลาบ
ใช่แล้วก็หลับแบบหน้าตาแบบอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่แบบสัตว์ล่าเนื้อไงสัตว์ล่าเนื้อเขาจะแบบ หลับหลับกลางวันแล้วก็กลางคืนค่อยหากิน
เอาแรง
ที่ปกติเราเป็นคนที่ชอบเที่ยวสวนสัตว์
ชอบชอบมากผมไปซาฟารีชอบไปพวก night safari อะไรเงี้ยครับ อะไรนะครับ
ทำไมถึงชอบไปแล้ว
ทำไมชอบสัตว์อะครับ
หมายถึงว่าทำไมในซาฟารี
ชอบสัตว์ชอบดูความน่ารักของน้องๆแล้วก็ป้อนอาหาร
ครับ
แต่อันนี้ก็ชอบใช่ไหม
ใช่
คิดว่าในสวนสัตว์นี้มีตัวไหนเป็นเพื่อนเราบ้าง
จริงๆผมอยากเป็นเพื่อนกับเสือนะครับ ใช่แต่ดูเขาไม่ค่อยอยากเป็นเพื่อนกับผมอะไรแต่จริงๆอยากเป็นเพื่อนกับเสือรู้สึกว่า แบบเท่ดีเลยรู้สึกว่าแบบมันคือความแข็งแกร่ง ของเรานี่ใช่
ผมอยากเป็นเพื่อนกับสมเสร็จ น้องดูน่ารักดีอะ อะไรนะครับ
ผม
ไม่ได้ถ่ายครับแต่แบบหน้าตาน้องน่ารักอะ
น้องดูแบบน่ารัก
เหมือน เขาเขียนว่าเป็น สัตว์เหมือนรูปร่างผสมกันสามชนิดอะจำได้ปะ
มีหมูมีแพนด้า
แล้วก็แรด
เออใช่เหมือน
แล้วก็อะไรกันนะสี่ปะ
ไม่สามแบบตัวเป็นหมีแพนด้าปากเป็นหมูแล้วก็อะไรสักอย่างหนึง
เท้ากีบเท้าเป็นเหมือนแรดปะ
สักอย่างจำไม่ได้ครับถ้าพูดผิดขออภัยเลยครับ
เฮ้ยจมูกช้างด้วยใช่ปะ
เออจมูกช้างจมูกช้างเอ้า
เนี่ยสี่ตัว
เฮ้ย
ใช่ปะ
มีงวงเหมือนช้างจมูกเป็นหมูเอองงละช่างมันเถอะ
คอนเทนต์เลยนะ
เห็นไหม
ได้ทำท่าตามน้อง
อ๋อ
เป็นไงเหมือนไหมคะพี่ว่าสกายเหมือนไหม
เหมือนเอามาอันนั้นใช่ไหมเหมือนครับเหมือนเขาทำแล้วเหมือนเลย
เหมือนอะไร
ไอตัวนั้นน่ะ
อะ
นั่นน่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวที่รูปสุดท้ายอ่ะไอ้รูปจำชื่อไม่ได้อ่ะ ชื่ออะไรนะอะไรอะไรสักอย่างอ่ะ
อ๋อ ที่เหมือนลิงปะ
ที่มันอยู่เนี่ย แบบจะตื่นตูมตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อ๋อเหมือนชิปมังปะ
ไอ้มันชื่อ
ใช่ไหม
ใช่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 
อ๋ออ๋อไอที่อยู่ในไอเอทปะ
ไม่แน่ใจใช่ไอเอ็ดไหมแต่เหมือนอยู่ในแบบ
น่าจะใช่น่าจะใช่ ถ้าของอันนี้ก็มีแต่ว่ายังไม่ปล่อยรูป
อ่าแล้วใครจะเป็นคนปล่อยอ่ะ
รอติดตาม
ไอ้นะครับ
ใครจะเป็นคนปล่อย
ก็ต้องเขาละ <laughs> ต้องเขาอะ
ของผมยังไม่ได้ลงสักรูปเลยอ่ะมันไม่ทันนะครับใช่
ได้เวลาของงานนี้เอาคืนละ
ไอ้ครับไม่ค่อยมี
ไม่แล้วแฟนๆจะได้เห็นว่าเรามี vlog ไหมจ๊ะ
อะไรนะ มันมองโพย
เราไปกันขนาดนี้แบบมี vlog อะไรมาฝากแฟน
เอาจริงๆสกายพา
อยากทำมาก
โอเคโอเค อ๋อครับขยับ เอางี้เอาเรียกว่าคนอยากรู้เกี่ยวกับทริปเชียงใหม่เยอะผมพูดว่าสกายพาผมไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วกันแบบว่าที่เป็นส่วนตัวผมไม่ค่อยทำ
เออ
แค่นั้นแหละใช่เดี๋ยวเราดู
แล้ว spoil นิดหน่อยนะอ่ะรู้สึกถูกใจไหมกับสิ่งนี้
เอ้ยสนุกครับมันก็เป็นเรื่องที่ดีของเป็นเรื่องที่ดีต่อตัวของพวกเราแล้วกันผมว่าเชื่อว่าดีกับทุกคนใช่แต่ก็รอดู
แต่จริงๆไม่ได้ถือว่า ผมชวนคุณทำเอาจริงถือว่าชวนไปทำด้วยกัน
ใช่ชวนทำด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบ
อ่า
คือแต่ว่าโดย nature ผมปกติจะไม่ค่อยทำแต่สกาย
ไม่ทำสิ่งนี้
สกายจะเป็นปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ย
แต่เป็นแบบ mission ที่นานี้ recommend
ใช่ใช่
ให้ทำ
อ่ะแล้วในอนาคตแบบว่าเอาเฟรมมีวง vlog อะไรอย่างเงี้ยกันเราสองคนจะมีวาไรตี้อะไร
โหอันนี้ก็ต้อง
ด้วยกันไหม
ก็อยากทราบเหมือนกัน ต้องรอติดตามนะ
รอดูอนาคตครับใช่ไม่รู้ว่าจะมีไหม
แล้วถ้า มันมีมันจะเป็นแนวประมาณยังไงดี
โห ถ้าถามว่าที่อยากมีอย่างเงี้ยเหรอครับถ้ามีโอกาสได้ทำที่อยากมีก็อยากเป็นแบบถ้ามี vlog ใช่ไหมครับก็อยากเป็นอะไรง่ายๆแบบกินเที่ยวอะไรแค่นี้เลยแบบไม่ได้มีอะไรที่แบบยาก
จะมีสอนอู้กำเมือง
อะไรนะครับ
มีสอนอู้กำเมืองไหม
มีบ้าง
มีบ้างครับมีบ้าง
ไปทริปนี้ได้กำเมืองอะไรมาฝากไหมบ้าง
กำตดอย่างเดียวเลยทริปนี้ไม่ได้จำอะไรไม่ได้เลย
จำไม่ได้
ไม่ได้ได้สอนอะไรเขา
อะไรนะ สอนเยอะครับสอนเยอะเขาอยู่ที่ว่าเขาจำไม่จำแค่นั้นเอง
สกายจำได้ไหมคะ
จำไม่ได้
แต่เหมือนพี่ได้ยินแล้วว่ารู้คำอะไรสักคำหนึ่งนะ
ทำอะไรนะครับ
พักอะไรสักอย่าง
อันนั้นรู้อยู่แล้ว
มันคือคำว่าอะไรนะ
ใช่ ครับ
ฮักอะไรที่ในที่น้องบอกเขาชอบพูดกันว่าฮักฮัก
อะไรอ่ะ
อะไรล่ะ
คำไหนนะครับ
อ่ะช่างมาเถอะช่างมาเถอะอ่ะในไหนเราก็ได้ไปเชียงใหม่กันบ่อยๆเนี่ยแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ไปทริปที่แบบจังหวัดบ้านเกิดสกายอะไรอย่างงี้ไหม
โอ้ ต้องรอดู รอ <laughs> ไม่รู้จะได้ไปไหมครับ
เราไม่มีเชิญชวนเพื่อนแบบไปเที่ยวแถวบ้านเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ
อ่า
ไม่รู้ <laughs> ไปเที่ยวเราไปได้แต่ยังไม่มีโอกาส ใช่ครับเพราะ mission เยอะมาก ที่ที่อยากไปเยอะ
ที่อยากไปเยอะ
ก็เราติดตาม
ใช่ครับ
สุดท้ายแล้วอยากรู้ว่าในนี้กับกายมีโกอะไรในปีนี้ที่อยากทำด้วยกันบ้าง สุดท้ายแล้ว
ก็ complete เกือบหมดละ
ในปีนี้เหรอ
ต้นปี complete หมดแล้วเหรอ
สิ่งสิ่งที่อยากทำ สิ่งที่อยากทำแล้วได้ทำกำลังจะ
อ๋อ
complete เกือบหมดแล้ว ยกเว้นหมูเด้ง
เออ
อ๋อ
หมูเด้งโตแล้วนะรู้ยัง
<laughs> รู้ครับ
น่าจะตัว
ก็ได้ติดตามน้องทางโซเชียลแทนใช่ไม่มีโอกาสได้ไปอะครับใช่
เห็นไหมโกคืออะไรในปีนี้กัน โกที่อยากเดินไปด้วยกันให้สำเร็จในปีนี้มีไหม
โกเหรอถ้าพูดเชิงในเรื่องงานก็แบบอยากให้มันเติบโตไปเรื่อยๆแล้วกันครับแบบว่าแบบ
ไม่ได้มีอะไรใหญ่อะนะแบบไม่ได้แบบคาดหวังอะไรเยอะแค่ก็เรื่อย
ก้าว เออ มันแบบให้เราได้ก้าวต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยที่แบบ
ๆครับ
ไม่ได้แบบถอยหลังลงนี้แล้วกันเราก็อยากให้เดินไปเรื่อยๆต่อให้มันจะช้าหรือไวก็ขอให้มันได้เดินไปข้างหน้าเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณคัรับ
บขอบคุณครับ
ครับ
โอเคโอเคโอเค